ดีครับ
ค่ะอ้าวเป็นจังใดคือสิหมานคักเนาะ
<laughs> โอ้ยก็เลขวิ่งเนาะ <laughs> เออ
จ้ามักแลนเนาะคนมักแลนก็สิได้เงินอยู่ล่ะ
ครับ
จ้า
ครับ
เสียดายโค้งสุดท้ายเนาะ3663ให้บนออกล่างเนาะ
โอ้ครับเออ
จ้า เอาบ่เป็นหยังสู้ต่อสู้ต่อสายวิ่งสายหลุดจับตาดีๆโดด8งวดติดล่ะ
ครับ ครับ
หมานก็ดีใจนำผู้หมานผู้มีดวง ค่ะ
เออก็บอกกับตัวว่าคันใจถึงนะ
ที่สำคัญบ่มีทุนนี่แหละ แล่นมันบ่แม่นใช้ทุนน้อยๆเด้จ้ะแล่นบ่หันปานใดเด้5บาท10บาทนี่บ่ได้หยังเด้จ้ะ ตามต่อเนาะมื้อนี้เนาะปล่อยต่องวดไปเลยเนาะ
ครับสัญจรบอกงวดนี้
วันนี้สัญจรจ้ะ
งวดประจำวันที่1 กันยา 2568
ค่ะ
เลขข้างบนก็ วิ่งหนึ่ง
วิ่งไปที่1จ้ะ
ครับ 812
8 1 2
ครับ ว่าแกไอ ตัวกันก็946
9 4 6
ครับ
จ้ะ
ข้างล่าง ข้างล่างวิ่งศูนย์
ล่างวิ่งไปที่0จ้ะ
ครับ ก็ หนึ่ง
01
ครับ02
02
ครับ12
12
70
70
แล้วก็27
27
เน้นไปที่02
เน้นไปที่02จ้ะ
งวดนี้ข้างล่างให้หลายตัวเพราะว่ามันเป็นเลขไอ้สัญจรก็เลยต้องเพื่อไว้หลายตัวอยู่
ค่ะ แต่ข้างบนนี่ให้ตัดเลนบ่จ้ะให้ตัดเลน
ครับ ครับคือ ตัดเลนเอาข้างบนก็คือตัดเอาอัน ไอ้หางแรก
หางเลขก็คือ8 1 1 2 8 2กันบ่จ้ะ สามตัวนี่
ครับ
จ้ะ
ส่วนเลขวิ่งบนกับหนึ่ง
ค่ะวิ่งไปที่1บน
ข้างล่างวิ่งศูนย์
จ้ะแยกบนแยกล่างให้พร้อม
ครับใส่ไปโลด อย่างละ100,000
ค่ะผู้ใดสายวิ่งก็จับตาดีๆ8งวดติดบ่หลุดจ้ะ
หนึ่ง ครับหนึ่งบนศูนย์ล่างใส่ไปโลดเลขแล่นน่ะ
จ้ะ ค่ะ
100,000
จ้ะ
ครับ
สังเกตเด้อเลขแลนนี่เนาะ
ครับ
งวดก่อนพูนมันออก26ก็ออก24 2ก็ไปทั้งบนทั้งล่างงวดก่อนพูนหามาทั้งบนทั้งล่างก็50 52งวดนี้ออก63ก็ออก65น่ะเห็นบ่มันจะไปน้ำกันเลยเด้ค่ะเลขวิ่ง สังเกตดีๆจ้ะ
ครับ มันสิไปนำกันไหลไหลไปตามนั่นน่ะ
แม่น แม่นค่ะสังเกตแล้วมันจะมาถ้าหกมาล่างหกก็ไปบน อ่ะ
ครับ
เป็นประมาณนั้น
ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ให้หลายหางเพราะหยังเพราะว่าเป็นเลขสัญจรก็เลยเพื่อไว้ให้หลายหางอยู่
สัญจรระวังดีๆแม่นบ่จ้ะ
ครับ ครับอันโค้งสุดท้ายบ่แน่อาจจะเตือนตัดเหลือหางเดียวก็ได้โค้งสุดท้าย
จ้าค่ะกะรอฟังเนาะค่ะฝันหยังนำแน่เนาะ
ครับเลขงวดนี้เลขบ่มีเลขงามสักเลขหรอกเลขขี้ลายหลายตัวอยู่มีแต่เลขขี้ลายทั้งนั้นเลยงวดนี้
ค่ะ
ครับ
เลขที่ให้ก็สิ
เลข
01 02ซั่นตั่วคันมันบ่งาม บ่ค่อยออกปานใด
วันนี้ นั่นน่ะ
จ้า
ก็
ค่ะ
เพื่อไว้ก็มีตัวเพื่อไว้กันไว้หลายตัวอยู่
จ้ะกะจอบเบิ่งเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ถ้าอันว่าทางเซียน ได้ตัวใดมาก็รอโค้งสุดท้ายเด้อค่ะสู้เขาคือเก่าล่ะสัญจรก็บ่ย้านดอกสู้ไปตามสูตรเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ เฮ็ดจังไดเนาะในเมื่อเขาจรแล้วก็ต้องเอานะต้องสู้
จ้ะ สู้เขาคือเก่าจรเฮาก็สู้ ลูกกลมๆหมุนอยู่พุ่นเนาะจัดขัดก็ผ่านได้เนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับไอ้ส่วนข้างบนบ่เลขตัวรองอะงามตัวกันงามแต่ตัวเน้นบ่งาม
จ้ะ
ข้างบนก็
จ้ะ ค่ะ
ครับครับ
โอเคจ้ะค่ะเซียนจ้ะ
ครับ
ค่ะจั่งใดก็
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ FC เดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลขอกระชายดำให้ฟังเด้อค่ะ เลขวิ่งเพิ่นนี่เดินดี8งวดติดแล้วเด้อพี่น้องจับตาดีๆเพราะเพิ่นแยกบนแยกล่างให้พร้อมจ้ะ1 กันยา 68สัญจรเพิ่นว่าให้ระวังแน่เด้อเลขสัญจรค่ะ เพิ่นกะเนาะค่ะสัญจรมันเอียงมันเดาใจได้ยากพี่น้องก็เล่นให้มีสติก็แล้วกันจ้ะ ชุดบนนี่วิ่งไปที่1เด้อพี่น้องเน้นๆฟันขาด812ตัวกันคือ946 812นี่สาวนาเพิ่นเน้นให้เม็ดนี้เนาะสาวนาก็เลยที่ตัดให้เล่นคือ1221 8118 8228อัน8228นี่ก็ระมัดระวังนี่เด้อพี่น้อง จอบลอยถ้าเงียบละออกแท้ๆจ้ะแต่ว่าผู้ใดคันมักชุด946ตัวกันก็ตัดเล่นได้จ้ะนี่946นี่ถ้าผู้ใดมักก็ตัดเล่นได้เด้อ ค่ะ ต่อมาค่ะเลขล่างเนาะค่ะล่างเพิ่นฟันไปให้ที่0วิ่งไปที่0เม็ดเดียวจ้ะ01 02 12 70 27จ้ะเลขล่างงวดนี้เพิ่นให้หลายแน่จักหน่อยเพิ่นกันไว้ เพราะว่าหยังว่าติมันไปสัญจรจ้ะ สงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่นโดยตรงกะโทรหาเพิ่นได้เลยเด้อจ้ะ063 650 0020จ้ะโทรหาทางเพิ่นได้โดยตรงเลยค่ะเดี๋ยวสิเบิ่งงวดว่างั้น แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้อยู่เด้ค่ะ เน้นเลข02นั่นล่ะจ้ะ นี่ เน้นๆคือ02แต่มันเลขขี้ให้เนาะพี่น้อง0220นี่แต่มันเคยออกเลยค่ะ จ้ะ นี่งวดว่างั้น วิ่ง 3 ตัวเดียวโคโลออก 63 แต่เพิ่นฟัน 38 ให้ 36 63 บนออกล่าง พี่น้อง จ้ะ ก็ถือว่าสุดยอดเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่ง เลขวิ่งเพิ่นก็เดินดีทุกงวดล่ะพี่น้อง 8 งวดติดล่ะ ก็รอเบิ่งว่า งวดนี้น่ะ สิยังเหนียวแน่นบ่ สิเดินดีฮอดจักงวดสำหรับเลขวิ่งจ้ะ เลขจับคู่เพิ่นก็มีเข้ามีหลุดแน่พี่น้องค่ะ ก็ตามนั้นเนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดมัก อ.กระชายดำ เลขวิ่งเพิ่นก็จับได้เลย บนเม็ดเดียวไว้ที่ 1 ล่างเม็ดเดียวไปที่ 0 ก็เปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งก็ได้ค่ะ สำนักใดที่วิ่งแม่นๆ แม่นๆ น่ะ ประกบกับเลขเพิ่นได้เลยจ้ะ บางครั้งเชื่อเลขดับหลาย ดับมันก็หลุดได้เด้จ้ะ ก็ให้มีสติเนาะค่ะ บางเทื่อเด่นชนดับ ก็ประมาณนี้ค่ะ เอาพี่น้องค่ะ รอจ้ะ ยังตามอยู่เด้อ หลายเซียนหลายอาจารย์นะคะ ตามอยู่ ก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆ ค่ะ เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า